เตรียมตัวพบกับ บาสปทีนโปรเจกต์ เค จี วัน Class ทู
ไฮโซ Come on มา ชานมไข่มุกไหมอ่ะกินชาไข่มุกไหม ชานมไข่มุกไหมอ่ะกินชาไข่มุกกันนะชานมไข่มุกไหมอ่ะกินชาไข่มุกไหม ชานมไข่มุกไหมอ่ะกินชาไข่มุกกันนะสักแก้วหนึ่งชาไข่มุกมีน้ำตาลมากมาย ชาไข่มุกกินแล้วอ้วนง่าย แต่ชาไข่มุกนั้น never die ออกกำลังกายแล้วไปกินชาไข่มุก ฉันไม่ลองกินอ่ะฉันไม่รู้หรอก มันอร่อยยังไงอะหรอ ฉันไม่อยากจะบอก หวานและหอมฉันนั้นไม่ได้หลอก อยากกินก็บอก ไม่ต้องงับหรอกนะ ชานมไข่มุกไหมอ่ะกินชาไข่มุกไหม ชานมไข่มุกไหมอ่ะกินชาไข่มุกกันนะชานมไข่มุกไหมอ่ะกินชาไข่มุกไหม ชานมไข่มุกไหมอ่ะกินชาไข่มุกกันนะสักแก้วหนึ่ง ชานมไข่มุกไหมอ่ะกินชาไข่มุกไหม ชานมไข่มุกไหมอ่ะกินชาไข่มุกกันนะชานมไข่มุกไหมอ่ะกินชาไข่มุกไหม ชานมไข่มุกไหมอ่ะกินชาไข่มุกกันนะสักแก้วหนึ่งชาไข่มุกมีน้ำตาลมากมาย ชาไข่มุกกินแล้วอ้วนง่าย แต่ชาไข่มุกนั้น never die ออกกำลังกายแล้วไปกินชาไข่มุก ฉันไม่ลองกินอ่ะฉันไม่รู้หรอกมันอร่อย
สวัสดีค่ะครูบีมค่ะ วันนี้นะคะเรามาเรียนส่วนประกอบของชานมไข่มุกกันนะคะ เด็กๆคะที่ครูบีมถือมันคืออะไรคะ นั่นก็คือชานมไข่มุกนั่นเอง เด็กๆอยากรู้ไหมคะว่าชานมไข่มุกมีส่วนประกอบอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเลย
สวัสดีค่ะ วันนี้ครูเกมจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เรื่องส่วนประกอบของชาไข่มุกค่ะ
ครูเกมคะแล้วส่วนประกอบของชาไข่มุกมีอะไรบ้างคะ
ส่วนประกอบหลักของชาไข่มุกนะคะ ก็จะมีน้ำเปล่าค่ะ มีผงรสชาติต่างๆนะคะ หรือใบชาค่ะ มีนมข้นหวานค่ะ หรือนมสดนะคะ มีน้ำตาลทรายค่ะ น้ำตาลทรายขาว และน้ำตาลทรายแดงค่ะ ครูบีมคะ ครูบีมเคยเห็นเม็ดไข่มุกไหมคะ
ไม่เคยค่ะครูเกม
เม็ดไข่มุกนะคะ มีลักษณะเป็นเมล็ดกลมๆ สีน้ำตาลค่ะ มีส่วนผสมหลักมาจากแป้งมันค่ะครูบีม
อ๋อค่ะครูเกม
และยังมีน้ำแข็งอีกนะคะ ที่เป็นส่วนประกอบของชาไข่มุก
เอ๊ะครูเกมคะ ถ้าเราไม่ใส่น้ำแข็งเราสามารถดื่มแบบร้อนๆได้ไหมคะ
ได้ค่ะครูบีม ชาไข่มุกนะคะ สามารถทานแบบร้อนได้แล้วก็แบบเย็นได้เช่นกันค่ะ ถ้าแบบเย็นนะคะ เราจะใส่น้ำแข็งลงไปและดื่มได้สองแบบ คือแบบปั่นและแบบเย็นปกติค่ะ แต่เด็กๆคะ อย่าทานแบบเย็นมากเกินไปนะคะ เพราะจะทำให้เป็นหวัดค่ะ ครูบีมคะ อุปกรณ์ในการทำชานมไข่มุกมีอะไรบ้างคะ
ค่ะครูเกม อุปกรณ์ก็จะมีดังนี้นะคะ ก็จะมีกาต้มน้ำร้อน ชุดแก้วค่ะ หลอดค่ะ ครูเกมคะ อันนี้คืออะไรคะ
อ๋อ อันนี้คือแก้วเชคค่ะ หรือเราจะใช้เป็นแก้วคนก็ได้นะคะครูบีม
ค่ะครูเกม สวัสดีค่ะ ครูบีมค่ะ วันนี้เรามาพบกับกิจกรรม Bubble Tea Model ค่ะ ค่ะก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ในชุดกิจกรรม Bubble Tea Model กันก่อนนะคะ ว่ามีอะไรบ้าง อย่างแรกนะคะ ก็จะเป็นกระดาษสาสีต่างๆค่ะ อย่างที่สองนะคะ ก็จะเป็นแก้วน้ำค่ะ สาม หลอดค่ะ สี่นะคะ ก็จะเป็นตาชานมไข่มุกค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีทำ Bubble Tea Model กันก่อนนะคะ ขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้เด็กนะคะ เลือกสีที่ตัวเองชอบก่อนนะคะ ครูบีมนะคะ เลือกสีนี้ค่ะ เพราะว่าครูบีมชอบนะคะ จากนั้นนะคะ ให้เด็กนะคะ ฉีกกระดาษเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะค่ะ ขั้นตอนที่สองนะคะ ให้เด็กนะคะ หยิบกระดาษสาสีดำขึ้นมานะคะ ครูจะแทนอันนี้เป็นเม็ดชาไข่มุกค่ะ จากนั้นนะคะ ให้เด็กฉีกเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็ปั้นเป็นวงกลมแบบนี้ค่ะ แบบนี้ค่ะ สามนะคะ ครูบีมนะคะ ก็จะหยิบสติกเกอร์โลโก้ของชานมไข่มุกนะคะ แล้วก็นำไปติดบนแก้วแบบนี้นะคะ ค่ะ แก้วของครูบีมเสร็จแล้วนะคะ แล้วแก้วของเด็กๆนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ ต่อไปนะคะ เด็กๆได้ปั้นเม็ดชาไข่มุกเสร็จแล้วนะคะ ให้เด็กนะคะ นำใส่ลงไปเลยค่ะแบบนี้ค่ะ จากนั้นนะคะ ที่เด็กได้ฉีกกระดาษเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากนั้นนะคะ นำใส่ลงไปในแก้วแบบนี้เลยค่ะ หรือว่าเด็กๆจะนับใส่ลงไปก็ได้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แบบนี้ค่ะ
ใส่ไปเลย ใส่ เอ้ย สีส้มอย่างเดียวดิ ฉีกใหม่ เต็มแก้วยัง
นะคะนำฝามาปิดแบบนี้ค่ะ แล้วก็ใส่หลอดลงไปแบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ Bubble Tea Model ของครูบีมค่ะ อย่าลืมถ่ายรูปแล้วก็ส่งเข้ามาในคลิปนะคะ วันนี้ครูขอลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย
ชานมไข่มุกไหมอ่ะกินชาไข่มุกไหม ชานมไข่มุกไหมอ่ะกินชาไข่มุกกันนะชานมไข่มุกไหมอ่ะกินชาไข่มุกไหม ชานมไข่มุกไหมอ่ะกินชาไข่มุกกันนะสักแก้วหนึ่งชาไข่มุกมีน้ำตาลมากมาย ชาไข่มุกกินแล้วอ้วนง่ายแต่ชาไข่มุกนั้น never die ออกกำลังกายแล้วไปกินชาไข่มุก ฉันไม่ลองกินอ่ะฉันไม่รู้หรอกมันอร่อย